สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวกบพาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดอีกแล้วเด้อจ้ะ ขึ้นมาเทิงภูละ พ้อเห็ดแล้วค่ะ แรกแหกหมานเด้อพี่น้อง บาน บานก็เอาเนาะจ้ะ มื้อนี้สาวกบลืมมีดเด้อจ้ะ เห็ดละโงกเหลืองจ้ะ เห็ดละหมากจ้ะ เพราะว่าจะดอกบานๆ ได้จ้ะ ดอกตุ่มๆ เพิ่นคือสิเอาไปเบิดแล้วล่ะ เห็ดละหมากจ้ะ ละโงกขาวบานจ้ะ เพราะว่าแต่เห็ดบานเด้อค่ะพี่น้อง โอ้ เห็ดละโงกดอกนี่พี่น้องเอ้ย บานเข็ม ซาเพิ่นกับซาดีเนาะค่ะพี่น้อง ข้าเจ้ามาเนี่ยเห็ดนี่เท่านี้ละค่ะ ข้าเจ้ามาอันได้เอาได้เอา มีแต่ดอกใหญ่ๆ เนาะค่ะ สาวกบมาเห็ดวาย เซ่แล้วพี่น้อง เห็ดละโงกเซ่ สองดอก เห็ดขาวดินจ้า ชั่วสิพ้อดอกหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งเห็ดละโงกสาวกบได้หักขาไว้ เบิ่งดอกนี่แห้งเป็นตาหักพี่น้อง ขาวดินจ้า ดินอีกแล้วจ้า ขาวดินจ้า เห็ดผึ้งจ้า ใหญ่มาป่าใหม่แล้วเด้อพี่น้อง เบิ่ง ตอนแรกนั้นไปภูหวดเนาะจ้ะ บ่ได้ก็เลยมาหลาดหอคำเด้อพี่น้อง เห็ดผึ้งสาดจ้ะพี่น้อง ดอกที่สองสำหรับป่านี่ พี่น้อง ไข่เห็ดละโงกเหลืองจ้า
อันกบ อาว่าเขาเจ้าไต่
คืออยู่
ไต่เมื่อต้องเห็นเราทะเลทะเลบานเลย
เนี่ย ห้อยคนเหยียบนี่ อันนี้ห้อยคนเหยียบจ้ะนี่
มันอาเหยียบบ่
บ่รู้คือกัน
เออ อยู่หั่น
ได้สามไข่
เออ ก็อยู่หั่นละ
แดงจ้ะ เนาะ ขาก็หลุด โอ้ ผีขาเพิ่น ผีขาเพิ่นจ้ะ บุกไว้ ได้ซ้ำนี่จ้ะ พายายลาตีมาเล่นน้ำตก <laughs> พี่น้อง พายายลาตีมาเล่นน้ำตกจ้ะ น้ำตก น้ำตก น้ำตกจ้ะ น้ำตก เดี๋ยวเห็นแต่ไกลๆ จ้ะ มีดอกเดียวนี่ละ มึงส่งใหญ่ จ้ะ โอ้ชื่นใจ
เห็นมาแล้วเฮา
ไข่เห็ดละโงกจ้ะ ก็มีไข่เดียวแล้วพี่น้อง เห็ดน้ำหมากจ้ะ น้ำหมากจ้ะ ยายเพ่งนางเฝ้า ยายเพ่งนางเฝ้าเห็ด
นี่คืนสมบอก
เห็ดขาวดิน เห็ดละโงกเหลืองค่ะอันนี้จนโรยแล้วนี่ อันนี้ก็ได้ออกจ้อยๆ นี่จ้ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ หมองละดอก ก็สิได้พ่อโอ้พ่อแกงนี่ดอกนะจ้ะพี่น้อง รุ่นไปน้ำสาวกบได้ค่ะพี่น้องว่าสิได้แกงบ่มื้อนี้เห็ดเผิงนุ่งยุ่งจ้ะพี่น้อง พูดเสียงหักขาดังโป๊ะ เสียงหักขาดังโป๊ะดอกเดียวได้ เครื่องถ้วย <laughs> เห็ดเผิงขานกยุ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้ดอกสีแดงได้จ้ะ อันดอกได้ดอกก็หันเป็นดอกสีเหลือง เอ้า พ่อแม่ได้ละย่าเห็ดเบื่อ น่ามันเห็ดเผือก ดอกเหลืองๆมาเบิ่งดอกนี้กัน เอ้ามันคล้ายๆกันแม่นี่ เห็ดเบื่อหรอมั้งนี่ ว่ามันเห็ดเผือกดีใจหมด เห็ดปวกตาบด้วยค่ะพี่น้อง เรียกว่าเห็ดปวกไฟนะ เราเห็ดปวกไฟด้วยค่ะพี่น้องเด้อเห็ดปวกตาบ ดอกแบบไง ข้าวดินจ้ะ สองโคกก็เด้อพี่น้องเอ้ยมานี่ นี่จ้ะ ผลงานสองโคก เห็ดขาวดินจ้ะพี่น้อง มันก็แตกออกมาอุ้ย จ้ะสองดอก
อย่างโต
นี่จ้ะพี่น้องผลงานสามสาว อันนี้สาวกบ อันนี้สาวเพลง ตานี่สาวลาตี นี่เห็ดมีแต่คือเจ้าของ <laughs> พี่น้องเบิ่งคน ความ แอละแน่ละเพิ่งอายกล้องหันมานี่
มื้อวาน
พี่น้องคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆได้อจ้ะ
มื้อวานนี่เถียงกัน
ได้ซ้ำนี่แหละค่ะเห็ดมื้อนี่ไปสองผู้เด้อค่ะ ผู้หวดกับผู้อย่างลาดหัวค่ำ มา เพิ่นว่าเห็ดออกเนาะค่ะก็เลยมา ออกอีหลีแต่ว่าออกหน่อยๆ <laughs> คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวกบพาลุยแหลกนำด้วยค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะคลิปนี้ลาก่อนค่ะบ๊ายบาย